สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำ เหล้า bucket นะครับสำหรับบางร้านที่ ต้องการจะขาย ค็อกเทลที่เป็นไซส์ bucket นะครับ เดี๋ยวผมลองมาสาธิตวิธีการทำครับง่ายๆ อันนี้ เป็น bucket size ขนาดแค่ประมาณ 1.2 ลิตรนะครับ ไซส์เล็กๆไม่เท่าไหร่ครับ step แรกใส่น้ำแข็งจนเต็ม bucket เลยนะครับ ต่อมาครับเราจะทำการรินเหล้านะครับวอดก้าหรือรัมก็ได้นะครับ ลงไปใน mixing glass 4 ออนซ์นะครับ นี่ 2 ออนซ์นะครับ ต่อมาครับผมจะใช้เป็น Sweet and Sour Mix เช่นกันครับ อันนี้ผมจะใส่เท่ากันครับ 4 ออนซ์นะครับ ต่อมาครับผมจะใช้เป็นน้ำหวานที่ทุกท่านอาจจะหาซื้อตามง่ายๆนะครับ ติ่งฟง นะครับ ใช้รสอะไรก็ได้นะครับ มันจะมีทั้งสตรอเบอรี่ครับ มีเมลอน มี passion fruit เสาวรสครับ มีลิ้นจี่นะครับ มีสีฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ ผมจะใส่ลงไปแค่ 2 ออนซ์พอนะครับ เอาละ จากนั้นก็เขย่าเลยนะครับ ง่ายๆ น้ำแข็งเต็มเรียบร้อยครับงั้นเขย่าเลยนะครับ เรียบร้อยครับ โอเค ต่อมาก็ใช้เป็น cocktail strainer นะครับ กรองนะครับ แล้วก็รินไปเลย ยังไงส่วนผสมยังจะไม่เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมีทำการเติมโซดาลงไปด้วยเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง พอดีตอนนี้โซดาหมดนะครับ ผมใช้เป็น เปอร์เอนะครับ จริงๆทุกท่านใช้เป็นแค่โซดาก็พอนะครับ โซดาก็ top ด้านบนนะครับ โอเคครับ ถ้าเครื่องดื่มสไตล์นี้ครับ ถ้าอยากให้สวยๆนิดนึงครับ ผมแนะนำควรจะมีการตกแต่งด้านบนด้วย ผมจะใช้เป็นน้ำแข็งป่นนะครับ top ข้างบนเลย แค่น้ำแข็งป่น top ข้างบนอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว ผมจะใช้เป็นพวกผลไม้ในการตกแต่งก็ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวใช้เป็นอะไรดีครับ ผมมีแอปเปิล นะครับ เดี๋ยวหั่นให้ดูด้านบนเลยดีกว่า จะได้เห็นชัดๆนะครับ ใช้เป็นแอปเปิลนะครับผ่าครึ่งหนึ่งก่อน นะครับ แล้วก็เอาคว่ำลงอย่างนี้นะครับ ให้ทุกท่านซอยสไลด์นะครับ ชิ้นบางๆครับประมาณ 5-6 ชิ้นนะครับ 1โอเคครับ ได้ประมาณ 5-6 ชิ้นนี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเรามา จับ เรียงเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ประมาณ 5-6 ชิ้นนี่แหละ แอปเปิลที่หั่นเมื่อกี้ ครับตัดแต่งเล็กน้อยนะครับให้ชิ้นมันเท่าๆกัน ผมมีแอปเปิลสไลด์บางๆครับประมาณ 5-6 ชิ้นนะครับอยู่นี้แล้วผมจะใช้เป็น cocktail pick ครับ แทงทะลุไปเลย เสียบมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะค่อยๆกางออกเป็นพัด นะครับ แล้วก็ อาจจะวางตกแต่งเลยครับด้านบน ให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าทุกท่านนะครับมีเป็นพวก เป็นมิ้นท์นะครับเป็นช่ออย่างนี้ครับก็สามารถใช้ในการตกแต่งได้เช่นกันนะครับ มิ้นท์เป็นยอดสะระแหน่นะครับเราจับสักประมาณ 2-3 ช่อนะครับรวบเข้าหากัน นะครับแล้วก็ สามารถเสียบลงไปในนี้ได้เลย ให้มันเป็นช่อนะครับสวยงาม ต่อมาแล้วถ้าอยากให้มันมีฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเยอะแยะนะครับ ก็อาจจะเป็นพวก เยลลี่ก็ได้โรยข้างหน้าเลย นะครับอันนี้ ใช้เป็นเยลลี่ที่แบบว่าที่ขายเป็นแพ็คๆก็ได้นะครับ ผมใส่เป็นมาร์ชเมลโล่ด้วย ครับ นี่เลย ให้มันดูมีอะไรนะครับเยอะแยะอาจจะมีหลายๆสีก็ดีนะครับเยลลี่ก็ได้ นะครับ แน่นอนครับหลอด2อัน ครับ อาจจะเป็นหลอดแฟนซีสีก็ได้นะครับสัก2สี นะครับ นี่ครับอันนี้เราก็ได้เป็น Cocktail Bucket นะครับอันนี้จะเป็นอะไรดีตั้งชื่อว่าเป็น melon cooler ก็ได้ครับสวยงามหรือว่าทุกท่านอยากจะให้มันมีลีลามากขึ้นนะครับก็อาจจะเป็น เติมเป็นนี่ครับที่ปักหัวเบียร์คว่ำเนอะ ผมอาจจะใส่ลงไปตรงนี้ ปักลงไปเลยดีไหม ได้แล้วนะครับ ทีนี้ครับ ดูเป็นไงบ้าง แฟนซีขึ้นเยอะเลยนะครับ ครับ อันนี้ครับง่ายๆ สามารถขายได้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้อาจจะขายประมาณ 300 350 บาทนะครับสำหรับเมนู bucket ค็อกเทลอันนี้นะครับ แล้วก็อาจจะใส่เป็น พวก ตัวนี้เป็น Full Moon นะครับไวน์ cooler ขวดละประมาณ 30 บาท หรือว่าท่านจะอาจจะใส่เป็นพวกเบียร์ bomb ปักหัวลงไปก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมด้วยนะครับ แล้วก็ลองเอาไปใช้ขายดูที่ร้านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ